คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เจ้าของสูตรเซียนนิรนามนะคะท่านผู้ชมจากบุรีรัมย์นะคะจะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกรอบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพี่ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่เดือนเจ้าของสูตรกันนะคะท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะพี่
ค่ะโค้งสุดท้ายเลขสองจ้ะ
อ๋อเลขซองอ๋อคุณเลขซองจากพี่เดือนเองเนาะ
ค่ะ สองนะคะ
อ๋อเป็นเลขซองใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
อ๋อค่ะพี่
อันที่ลงคลิปที่แล้วนะชุดรองนะคะ
อ๋ออ่ะงวดก่อนไอ้คลิปแรกคือเป็นตัวรองใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ตัวเต็งค่ะ
อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้ตัวเต็งจริงๆเลยเนาะพี่เนาะ
จริงๆเป็นเลขซองค่ะ จะลงงวดสุดท้ายนะคะ
อ๋อคือพี่เดือนจะให้ลงเป็นงวดสุดท้ายใช่ไหมคะ
ค่ะลงงวดสุดท้ายค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอให้ FC ตั้งใจซื้อเยอะๆนะคะ เลขซองค่ะ
อ๋อค่ะพี่ค่ะเอ็ดพร้อมแล้วค่ะพี่
จ้ะหลักร้อยคือ3
หลักร้อยเขียนว่าหลักร้อยก่อนเนาะ
จ้ะ
หลักร้อยหลักร้อยสามเนาะพี่เนาะคือสามค่ะได้แล้วค่ะพี่เดือน
ข้างบนวิ่ง3กับ2
บนวิ่งสามกับสอง
จับ3ตัว
เดี๋ยวก่อนพี่เดือนวิ่งบนเนาะ
จ้ะ
วิ่งบนคือสามกับสองค่ะค่ะได้แล้วค่ะวิ่งบนสามกับสองค่ะ
จับ3ตัว
ค่ะ
3 2 8
3 2 8ค่ะ
2 8
28ค่ะ
เน้นสองตัวนี่แหละเน้น328กับ28
อ๋อคือตัวเน้นใช่ไหมคะ
จ้ะ82นิดหน่อย
82 28ด้วยเนาะกลับด้วยเนาะพี่เดือนเนาะ
ด้วยค่ะแต่นิดหน่อยแต่เน้น28นะคะ
อ๋อค่ะ เน้นเน้นนะ
เลขล่างค่ะเลขล่าง
ค่ะเน้น ค่ะวิ่งล่างเนาะพี่เดือนวิ่งล่างค่ะ
ล่างวิ่ง9กับ2
วิ่งล่าง9กับ2ค่ะ
92เน้น92
จับคู่คือ92ใช่ไหมคะ
ค่ะเน้นตัวเดียวเนี่ย92 29นิดหน่อย
92 อ๋อ92 29เนาะ
จ้ะ
คือเน้น
แต่เน้น 29ในเลขล่างอ่ะ
ค่ะเน้น29เนาะ
อันนี้เป็นหวยซองนะคะ
อ๋อเน้น92เนาะพี่เดือนเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ
ฟันที่92นั่นแหละ
ค่ะพี่
วิ่งทั้งสองตัว9กับ2
อ๋อ คือไอ้สูตรนี้ไม่พลาดแน่ใช่ไหมคะพี่เดือน
ไม่พลาดค่ะมันเป็นหวยซองค่ะ
อ๋อเป็นหวยซองของพี่เองเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ
เลขวิ่งไม่เคยผิดข้างบนข้างล่างเข้าทุกงวด
อ๋อบนก็คือบนล่างก็คือล่างใช่ไหมคะพี่เดือน
รับประกันได้ค่ะ
อ๋อรับประกันคุณภาพเนาะพี่เนาะ
ค่ะเพราะว่าขอออกงวดสุดท้ายนะคะบอก FC ด้วย
อ๋อคือ จะขอ
งวดสุดท้ายค่ะ
อ๋อจะให้เป็นงวดสุดท้ายแล้วก็งวดต่อไปถ้าอยากได้ก็ให้
โทรหาค่ะ
อ๋อให้โทรหาพี่เดือนเองใช่ไหมคะ อ๋อค่ะพี่เดือน
เบอร์โทรจ้ะ
ค่ะพี่ บอกมาเลยค่ะพี่
098
098
180
180
3867
3867 0981803867ใช่ไหมคะพี่เดือน
จ้า
ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะพี่เดือนหลักร้อยมี3ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนมี3กับ2นะคะพี่
จ้า
แล้วก็3ตัวบนมี3
จ้า
2 8แล้วก็2ตัวมี2 8 8 2นะคะ
ค่ะ
เน้นที่28กับ328นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะวิ่งล่างมี9กับ2นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เน้น92 29คือตัวรองเนาะเน้นสุดๆคือ92ใช่ไหมคะพี่
แล้วก็คลิปแรกเนี่ยที่ฝันว่าลอตเตอรี่ที่เขาให้62นะกลับเป็น92ให้หมดนะคะ FC
อ๋อจาก62เป็น92เนาะ
จาก62กลับไป62มันดับนะคะ
โอ้62ดับใช่ไหมคะ
เอา 92 ให้หมดเลย
อ๋อค่ะ
แล้วขอประกาศว่าของวดสุดท้ายจะไม่ลงแล้วนะคะ
อ๋อค่ะพี่
งวดนี้ขอให้ FC ซื้อเยอะๆเลยค่ะเพราะจะไม่ลงช่องไหนก็จะไม่ลงนะคะ
อ๋อจะไม่ลงทุกช่องเลยใช่ไหมคะพี่
ช่องค่ะจะไม่ลงจะงดออกค่ะเพราะว่าจะ
อ๋อจะงด
ขายแต่หวยซองค่ะ
อ๋อ อ๋อจะขายแต่หวยซองอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่เดือน
1,000,000% เลยค่ะ
อ๋อมั่นใจ1,000,000%เนาะพี่เนาะ
เป็นเลยค่ะเพราะว่าเดือนคำนวณเองซื้อเองค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะปกติพี่เดือนก็ถูกทุกงวดอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ทุกงวดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ก็งวดนี้ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะพี่เนาะก็ไม่แน่อาจจะโชคดีไปกับพี่เดือนก็ได้ค่ะพี่
เดือนฝันว่าถ้าเดินตกถังเลือดเดือนได้เงินเยอะค่ะ
อ๋องวดนี้ฝันแล้วใช่ไหมคะพี่เดือน
ฝันว่าค่ะฝันว่าไป ขายหมูไป เดินตกถังเลือดหมู
โอ้
แล้วก็คลิปแรกแล้วก็ฝันว่าเด็กเอาลอตเตอรี่มาให้ใช่ไหมตั้งเป็นพันๆใบมีแต่62ตัวเดียวกลับเป็น92ให้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ คือคลิปแรกไม่เอาเนาะเอาคลิปโค้งสุดท้ายเนาะพี่เนาะ
สุดท้ายนี่แหละเอาคลิปโค้งนี่แหละ
ค่ะ
เอาลูกซองนี่แหละ
โค้งสุดท้ายแหละน่าลุ้นพี่เดือนเนาะโค้งอันตรายน่าลุ้นสุดๆเลยพี่
เลขซองมันไม่เยอะไงถ้าลงคลิปมันเยอะมันคนละสูตรกันอันนี้สูตรเลขซองโดยตรงค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าสนใจให้โทรหาค่ะ
ค่ะพี่ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณพี่เดือนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของพี่เดือนให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่เดือนมากค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ